สวัสดีครับ ชื่ออภิสิทธิ์แก้วมณีนะครับ ชื่อเล่นชื่อสิทธิ์ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับ อ๋อต้าเป็นคนชวนมาครับ ก็เลยมาร่วมแสดง เอ็ม วี ด้วยครับ อ๋อ รับบทเป็นพระเอก เอ็ม วี ครับ ในบทก็จะออกเจ้าชู้นิดนึงครับ น่าจะเป็นฉากตอนสุดท้ายของเพลงครับ แฟนอุ้มลูกมาตามครับ ชอบหลุดขำหลายเทคอยู่ครับ ผมเองนี่แหละครับ อืม สนุกสนานครับ ก็ อืม นั่นแหละครับ สนุกสนานครับ มันตื่นเต้นดีครับ ไม่เคยแสดง เอ็ม วี แบบนี้มาก่อนครับ
เป็นพระเอก เอ็ม วี ครั้งแรกหรือเปล่า
ใช่ครับ ฝากติดตามผลงานเพลงไม่ได้ชวนนะด้วยนะครับ มีทั้ง Facebook TikTok แล้วก็ YouTube ครับ ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ